อ่ะก็เราเนี่ยคือตัวละครนะคะ ตัวนี้เลยครับผมเอ้ย คนนี้ฆ่าได้ เอ้าเดี๋ยว คืออะไร วู้นี่เราว้าย ว้าย คือแบบคือตัวอ่อนปวกเปียกมันทะลุกับในจอคอมไปเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แบบว่าแกดูนี่สิคะนางพยาบาลคือสวยมากนะคะดูดิ มาแล้วทุกคน แล้ววันนี้นะคะปอก็มาอยู่กันในเกมนะคะที่มีชื่อว่า Anika Simulator เนาะเหมือนคนสร้างอ่ะเป็นคนจากโปแลนด์นะคะเพราะว่าปอเนี่ยเอาชื่อเกมนะคะไปแปลใน Google แล้วมันขึ้นว่าเป็นภาษาจากประเทศโปแลนด์นะคะก็เลยเอ้ยจริงเหรออ่ะก็เราเนี่ยคือตัวละครนะคะตัวนี้เลยครับผม เกมนี้สามารถเล่นได้แค่ในคอมเท่านั้นนะคะฮะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีนะคะการสอนเล่นนะคะแปะอยู่ตรงกำแพงเนาะอันนี้คือเขากำลังบอกถึงการกดบังคับเกมนะคะว่าต้องกดตัวไหนบ้างเนาะซึ่งปอก็พอรู้พื้นฐานแล้วเนาะทีนี้ไอเนี้ยคืออะไรอะตัวละครเหรออ๋อนี่เขาให้เรานะคะมาหยิบกรรไกรเหรอแล้วก็กดตัว R เนาะแล้วก็กดตัว E ค่ะโอ้มาแล้วนี่เป็นห้องของเรานะคะเพื่อนๆถือว่างานดีอยู่นะเนี่ยการแต่งตัวแล้วก็การทำห้องเนาะเป็นห้องสไตล์แนวเด็กเท่ๆหน่อยไหมลักษณะห้องที่เราอยู่นะคะเหมือนจะเป็นคอนโดเลยนะใช่ป่ะต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ ไปค่ะทุกคนกดตัว E เนาะอู้ก็คือเรามาถึงโรงเรียนเลยนะคะเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราตั้งค่าได้ไหมอ่ะตอนนี้ปอกดปุ่มไหนก็ไม่ได้เลยนะคะแปลว่าเกมนี้ปอไม่สามารถกดตั้งค่าอะไรได้เลยนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวปอขอปิดเสียงเกมก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้คือเสียงเกมดังมากๆเลยอะเมื่อเราเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะทีนี้ปอขอดูก่อนว่ามีใครบ้างเนาะเอ๊ะทำไมนักเรียนคนนี้เนี่ยถึงไม่มีเสื้อผ้าวะทุกคนเอ๊ะ ปอว่านะตัวละครบางตัวเนี่ยก็ยังมีบั๊กอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้นะคะก็ส่วนที่เป็นเสื้อข้างในอะเห็นปะมันหายไปเว้ยแล้วก็นี่เลยค่ะสองคนนี้นะคะก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะปอว่านะสองคนนี้น่าจะเป็นคุณครูนะเอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะเจ๊เดี๋ยวนึกว่าผีคือปอจะบอกว่าตัวละครนะคะที่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็สมบูรณ์แบบเนี่ยจะมีแค่ไม่กี่ตัวละครเท่านั้นนะคะอย่างเช่น ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างหน้าโรงเรียนนะคะก็ดูปกติดีเนาะอันนี้คือปอเนี่ยจะมาลองกดหัวเราะดูนะคือตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ยเหมือนว่าจะเก่งในเรื่องของการเล่นกีตาร์นะคะเพื่อนๆถ้าถามว่าแนวเกมนี้คือแนวเกมอะไรนะคะปอคิดว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าทำมาให้คล้ายๆกับเกมยันเดเระเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นอีกแฟนเกมหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้เป็นห้องอะไรหรออ๋อนี่ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องพยาบาลเลย อุ้ยคือห้องนี้ทำดีอยู่นะคะสวัสดีค่ะนางพยาบาลแกดูนี่สิคะนางพยาบาลคือสวยมากนะคะดูดิปอชอบทรงผมของนางพยาบาลน่ะแล้วก็ชอบเสื้อผ้าของนางด้วยนะคะเพื่อนๆเอาล่ะทีนี้ปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูว่ามีอะไรในโรงเรียนบ้างเนาะอันนี้คือเป็นโซนล็อกเกอร์แล้วก็จะมีนักเรียนนะคะมายืนเล่นโทรศัพท์อยู่นะนี่ไอเด็กน้อยเธอไม่ไปเข้าเรียนหรอจ๊ะและนี่นะคะก็จะเป็นห้องเรียนค่ะภายในห้องเนี่ยนะก็จะมีนักเรียนนะคะมายืนดูกระจกเหรอคนนี้น่ารักมากนะคะแต่ปอเนี่ยค่อนข้างแปลกใจนะคะที่ทำไมคุณครูเนี่ยถึงบั๊กอยู่นะแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นแค่คุณครูเท่านั้นนะคะที่มีตัวบั๊กเนาะแต่นักเรียนเนี่ยดูปกติหมดเลยนะคะส่วนชั้น2ก็ไม่เจอใครเลยนะอันนี้เหมือนจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์อุ๊ยห้องนี้คือทำดีอยู่นะเนี่ยเนาะและห้องนี้นะคะก็เป็นห้องอะไรอ่ะ หวัดดีเพื่อนทำอะไรอยู่หรอ ฉันกำลังเล่นเกมอยู่นะคะอย่าเพิ่งกวนได้ไหมคะห้องนี้นะคะมีคนอยู่ด้วยแต่ว่าหน้าจอไม่ติดอะแก นี่แกเล่นเกมทิปปะเนี่ยแล้วห้องนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องของคุณครูนะก็ไม่เจอใครเลยเช่นกันนะคะ เหมือนว่าจะไม่มีด่านฟ้านะคะเพื่อนๆอยากรู้ว่าในเกมนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์หรือยังนะคะเราขอไปเดินดูให้ทั่วๆดีกว่าเนาะห้องนี้เป็นห้องของคุณครูโอ้สวัสดีค่ะคุณครู แล้วก็ ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านหลังของโรงเรียนนะคะไหนดูหน่อยซิบริเวณด้านหลังนะคะก็จะมีที่นั่งกินข้าวนะหน้าตาของเธอเนี่ยเหมือนยันจังเลยอะเนาะทุกคน อันนี้คือใครอะผมเขียวด้วยอะเฮ้ย อุ้ยคนนี้ก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะทุกคน เอ้าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีผู้ชายด้วยเดี๋ยวนะนี่เรากำลังทำท่าเขินใครอยู่ว่ะคนซ้ายหรือว่าคนขวาคะเนี่ยคนขวาล่ะเฮ้ยคนขวาก็เขินคนซ้ายก็เขินเหรอคะเนี่ยเอาดีคือปอจะบอกว่าตัวละครนะคะที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะเพราะว่าดูล่ำบึกอะเห็นไหมคือคนขวาปออะดูตัวแบบว่ามีกล้ามอะดูกำยำปะโอ๊ยสเปคเลยอะคนไหนดีเนี่ยคนซ้ายก็น่ารักคนขวาก็โอเคนะคะตอนนี้หนูชอบทั้งสองคนเลยนะคะ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเจอผู้ชายที่เราแอบชอบแล้วนะคะอะอะไรเนี่ยทำไมสองคนนี้ไม่มีหน้าล่ะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคือเกมเนี่ยก็มีบั๊กค่อนข้างเยอะเนาะและก็อันนี้นะคะเหมือนจะเป็นหอประชุมปะเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะทุกคนและตรงด้านนั้นนะคะก็จะมีให้เราเข้าไปด้วยอะโอ้ในนี้สวยนะเนี่ยมีต้นไม้ซากุระด้วยนะคะแล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะมีผู้หญิงคนนึงค่ะนั่งอยู่แต่ว่าเราไม่เห็นหน้านางอะเพราะว่านางตัวบั๊กนะคะเราก็เลยไม่เห็นนางเลยอะแกเสียดายมากนะคะตรงนี้มีแม่น้ำด้วยเหรอแล้วก็มีสะพานด้วยนะคะคล้ายๆอยู่นะแกเฮ้ยคนนี้สมบูรณ์แบบอะหวัดดีหน้าตาแบบเธอเนี่ยน่าจะอยู่ชมรมเดียวกับฉันนะเนี่ยเพราะว่าออกแนวพังๆเท่ๆหน่อยไหมแล้วก็อันนี้นะคะเป็นศาลาเนาะตอนนี้นะคะทุกคนปอเจอแล้วฉันเจออุปกรณ์แล้วเขาจะมีให้เราเลือกเล่นนะคะถึง2อย่างเนาะก็จะมีไม้เบสบอลกับกรรไกรนะคะเราจะมาลองนะคะกดตัว F ดูนะแต่จะบอกว่าเราเนี่ยยืนถือกรรไกรนะคะต่อหน้านางนะแต่ว่านางก็ไม่สนใจอะหรือว่านางไม่เห็นวะเพราะว่านางเนี่ยเอาแต่ก้มหน้านะคะเล่นมือถืออยู่เนาะงั้นก็เอาเลยอ้าวทุกคนโอ้ยคนนี้ฆ่าได้เอ้าเดี๋ยวคืออะไรคือท่าตายอุบาทมากค่ะเห็นกกน.เลยนะคะแต่ปอไม่เข้าใจเลยอะทำไมผู้หญิงคนนี้เราฆ่าเขาไม่ได้วะเฮ้ยอันนี้คือไม่ไหวปะท่าเนี้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยขอเข้าไปดูห้องพยาบาลสิมานี่สินี่แน่เอ้าโอ้ยโอ้ยคือนางพยาบาลก็ไม่เว้นว่ะทุกคนคือจะบอกว่าตัวละครน่ะเวลาที่โดนไอเนี่ยก็คือแบบตลกมากทุกคนเพราะว่ามันไวอะเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวปอขอลองเข้าไปดูข้างในซิเพราะว่าตรงเนี้ยก็มีคนยืนอยู่นะคะเอาละนะ เฮ้ย อ๋อ เราต้องเข้าจากข้างหลัง แล้วคือเราเนี่ยก็คือเดินทะลุออกมาเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้ปอทำอะไรกับศพไม่ได้เลยนะคะทุกคน ไหน มีใครอีกบ้าง ข้างบนนะคะก็มีคนอยู่นะ เหมือนเขาจะอยู่ในห้องคอมด้วยแหละ นี่ไง มีคนนั่งอยู่นะคะ นี่เรา ว้าย ว้าย คือแบบ คือตัวอ่อนปวกเปียกมากเลยอะ แกดูดิ เฮ้ย มันทะลุกับในจอคอมไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แบบว่าแบะแบบแบะไปเลยอะ นี่แหละนะ คือโทษฐานของคนที่ติดเกมเกินไปอะ เดี๋ยวปอขอลองกดหัวเราะดูนะ อ๋อ คือเราอะต้องหัวเราะนะคะ ถึงจะหายเครียดนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วก็ในห้องนี้นะคะ ก็มีคนอยู่ค่ะ แต่ว่ามีอาจารย์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่นะ แต่ว่าเราก็คือจะไม่กลัวค่ะ มาเด้ ก็มาดิโหนี่แน่ เฮ้ย อาจารย์ไม่เห็นน่ะ แล้วแบบนี้เราจะไปกำจัดคนต่อหน้ารุ่นพี่ได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ คือตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีสาวน้อย เรามาเจอกันหน่อยไหมจ๊ะ <laughs> โอ้ย เฮ้ย แล้วถ้าเราจะเข้าไป กำจัดผู้ชายคนนี้ล่ะคะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า รุ่นพี่ คือรุ่นพี่ไม่เห็นหรอ อันนี้คือเป็นสีหน้าของตัวละครนะคะ ที่กำลังคั่งอยู่นะคะ แล้วก็หัวที่กระดิกไปมาด้วยนะคะ รุ่นพี่ ฉันรักคุณนะคะ คุณเนี่ยอย่านอกใจหนูนะ เพราะว่าถ้ารุ่นพี่เนี่ยนอกใจล่ะก็ตายแน่ค่ะ เออว่ะ เราฆ่ารุ่นพี่ไม่ได้เนาะ แปลว่าคนทั้งโรงเรียนเนี่ยเราฆ่าได้หมดเลย ยกเว้นรุ่นพี่เท่านั้นนะคะ นี่ เฮ้ย ไอ้นี่มันเห็นว่าจะหนีไปไหน หยุดนะ หยุด กระเด็นไปเลยจ้า เอาสิ เอาสิ โอ้โห แล้วถ้าเป็นคุณครูล่ะ คุณครูจะได้ไหม เดี๋ยวปอขอลองเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ เฮ้ย ว้าย เอ้า ทุกคน เอ้า ซวยแล้ว ซวยละสิ ซวยละสิ ตอนนี้นะคะ ปอเนี่ยบั๊กมาอยู่ข้างในกำแพงแล้วอะ แล้วคือปอออกไม่ได้อะทุกคน <laughs>
A few moments later.
อันนี้คือปอเนี่ยต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่เลยนะคะ ถึงจะเล่นใหม่ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลองโหลดเล่นนะคะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ก็หวังว่า เพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปในวันนี้กันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน